สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Legendary Bounty Owlhoot Family นะครับผม พร้อมบอกจำนวนเงินกับทองที่ได้ในระดับ 5 ดาวนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนจะเริ่มภารกิจนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อขวดเพิ่มเลือดระดับ 2 มาใช้ก่อนเหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะ เพราะรอบนี้เนี่ยเราจะเจอศัตรูเยอะมากๆเลย แล้วก็ส่วนปืนเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดเพื่อนๆเลยนะครับผม โดยภารกิจนี้นะครับผมจะแปลกไปจากภารกิจอื่นๆนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปทั้ง 4 จุด A B C D เพื่อจับ bounty ทั้ง 4 คนเนี่ยมาที่วากอนที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับผม ถึงจะเป็นอันเสร็จภารกิจนะ โดยผมเนี่ยจะอธิบายแต่ละจุดนะครับผมว่าต้องทำกันยังไงบ้างนะครับ สำหรับจุด A นะครับผมจุดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงสถานีรถไฟเล็กๆตรงนี้เสมอเลยนะ พอเราไปถึงเนี่ยก็ให้ยิงม้าตัวที่อยู่ตรงซุ้มขายตั๋วกันเลยนะครับผม เพราะเจ้า bounty ตัวนี้เนี่ยมันจะขี่ม้าตัวนี้วิ่งหนีนะครับ หลังจากที่ยิงม้าเสร็จแล้วเนี่ย bounty ของเราก็จะวิ่งหนีออกจากสถานีเลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยวิ่งตามแล้วไปจับมาเลยนะครับผม สำหรับจุด B นะครับผมจุดนี้เนี่ยจะอยู่ใต้สะพานเสมอเลยนะครับ พอเรามาถึงเนี่ยก็จับมันได้เลยนะครับ เพราะว่าม้ามันตายอยู่นะเลยไปไหนไม่ได้ สำหรับจุด C นะครับผมจุดนี้เนี่ยมันจะสุ่มอยู่2จุดนะครับ จุดแรกเลยก็คือตรงแคมป์นะครับผม หากเพื่อนๆได้จุด C ตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยยิงม้าตัวที่เห็นตัวแรกเลยนะครับ เพราะมันเนี่ยก็อาจจะขี่ม้าตัวนี้วิ่งหนีได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยยิงศัตรูรอบๆนะครับผมจนกว่าจะหมดนะ แล้วค่อยไปจับ bounty ตัวที่3นะครับผม ในส่วนจุดที่2เนี่ยจะอยู่ตรงซากบ้านนะครับผม จุดนี้เนี่ยใกล้เพื่อนเนี่ยยิงศัตรูไปก่อนเลยนะ พอยิงจนหมดแล้วเนี่ย bounty ของเราเนี่ยจะอยู่ห้องใต้ดินนะครับผม ใกล้เพื่อนเนี่ยเตรียมลูกซองไว้เลยนะ พอก่อนจะเข้าห้องเนี่ยมันก็จะมีลูกน้องคนหนึ่งนะครับผมออกมานะ ก็ให้เรายิงมันก่อนเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เตรียมเชือกไปจับ bounty ตัวที่3เลยนะครับ สำหรับจุด D นะครับผมก็จะสุ่มจุด C 2 จุดเลยนะ ซึ่งจุดแรกเนี่ยก็คือแคมป์แบบเดียวกับจุด C เลยนะครับ
Or I'll take them eyes out of your heads myself. We is outlawed by the I am the only one getting.
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับ โดยจุดนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้าตามถนนไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วพอขี่ไปสักพักเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นวากอนของ Bounty จุด D นะ โดยหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยยิงลูกน้องมันก่อนเลยนะครับผม
Sure was something. I ain't gonna pretend I'm an expert at my road, but he don't.
พอยิงจนหมดแล้วเนี่ยก็ใช้โบล่านะครับผมโยนใส่มันเลยนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบอุ้มเพื่อนขึ้นมานะครับผม เพราะว่าลูกน้องเนี่ยจะตามมาสมทบแล้วก็รุมยิงเราเพียบเลย ให้เราเนี่ยยิงลูกน้องมันให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยอุ้มมันขึ้นมานะครับผม
Well, I didn't expect my day to go the way it did when waking up this morning. This is quite a...
และหลังจากที่เพื่อนๆกำลังจะเอา bounty คนที่ 4 ขึ้นรถนะครับผม
I prefer my wagon,
ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวเจอศัตรูอีกรอบนึงนะ
but still, the journey
เพราะมันเนี่ยจะมาล้อมเราเพียบเลย ให้เราเนี่ยกินยาเผื่อไว้เลยก็ดีนะครับผม เพราะหากเราตายเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นใหม่แต่แรกเลยนะ หลังจากที่เรายิงศัตรูหมดแล้วนะครับผมก็ให้ขึ้นมาไปส่ง bounty นะ ก็จะเป็นอันเสร็จภารกิจ Legendary Bounty Owlhoot Family นะครับผม และนี่ก็คือจำนวนเงินกับทองที่ได้ในภารกิจนี้นะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Oh my God. Oh, damn it!
You can go straight to hell.
สรุปแล้วนะครับผมภารกิจ Owlhoot Family เนี่ยก็เป็นภารกิจที่สนุกภารกิจหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ายิงกันเยอะมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปเสียด้วย ส่วนเงินกับทองเนี่ยก็ได้เยอะเช่นกันนะครับผม เพราะว่าใช้เวลาเล่นเนี่ยเยอะพอสมควรเลย ดังนั้นภารกิจนี้เนี่ยก็เหมาะกับการหาเงินมากๆเลยนะครับผม และนี่ก็คือ Legendary Bounty Owlhoot Family นะครับผม หากมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกับ Legendary ตัวไหนเนี่ยมารอดูกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ